วันนี้ก็มีสุดพิเศษครับมีคันใหญ่ ด้านหลังของผมอะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Truck on Road ครับและอยู่กับผมครับเต้ LOFT Modify ครับที่เก่าที่เดิมครับที่ร้าน LOFT Modify นี่เองฮะ วันนี้ก็มีสุดพิเศษครับมีคันใหญ่ ด้านหลังของผมอะเพื่อนๆเห็นหรือยังฮะคันนี้สุดยอดขนาดไหนครับเป็นอะไรที่ อลังการงานสร้างครับเป็นคันแรกนะครับสำหรับ รถที่ยกสูงขนาดนี้ครับกับ Body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็ เลือกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยเขา มาติดต่อแล้วก็อยากจะทำรถแนวสไตล์อเมริกันซึ่งสไตล์แบบ over spec นะฮะแบบสไตล์อเมริกันจ๋าๆกันไปเลยคราวนี้ก็ถามว่าอยากทำยังไงอยาก step แค่ไหนยกสูงแค่ไหนแกก็บอกมานะครับก็ได้สรุปลงตัวได้ที่ยกหกนิ้วนะครับแล้วก็ล้อยางนะเดี๋ยวจะบอกสเปคว่ามัน over ยังไงแล้วมันโหดขนาดไหนนะครับสำหรับสเปคนะครับส่วน pattern รูปแบบต่างๆของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็ยังคงเดิมนะฮะที่ทำใส่เข้าไปกับเจ้าคันนี้ เริ่มต้นนั้นเป็น Ford Ranger สองพันสิบสอง นะครับเขาเรียกว่า Ford Ranger ที หก ตัว เอ็กซ์ แอล ที ด้วยนะครับตัว เอ็กซ์ แอล ที คือตัว Highlander นะฮะตัวเริ่มต้นของ Highlander ครับตัวราคา ราว แปดแสนกว่าบาทนะครับคันนี้ไปซื้อมือสองมาเจ้าของบอกว่าเอ้ยจัดให้หน่อยอยากแบบสุดๆอยากแบบอลังการคือคือแต่งและจอดฮะ จริงๆก็แต่งและจอดเพราะว่าเจ้าของนี่รถเยอะมากที่บ้านแล้วก็จอดใส่ตู้กระจกโชว์เพราะฉะนั้นเราก็จัดให้เต็มๆครับ นะเรื่องรายละเอียดไปเจอกันครับว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างครับผม ครับผมมาถึงเรื่องรายละเอียดกันนะครับสำหรับ คันนี้นะฮะคันนี้ก็ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับแปลงจาก Ford Ranger ที หก เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ รอบคันครับรายละเอียดก็เหมือนเดิมนะฮะมีกันชนหน้ากระจังหน้าแก้มหน้าฝากระโปรงไฟหน้านะครับแล้วก็มีแก้มท้าย ไฟท้ายแล้วก็ครอบฝาท้ายที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับเรื่อง body ประมาณนี้ฮะ pattern ด้านบน body ใหญ่ๆแบบนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของ ที่สำนัก ที ที เอ็น Hyper Sport นะครับส่วนช่วงล่างที่บอกว่าโอ้โหอลังการมากๆก็คือคันนี้ยกเป็นคันแรกที่ยกหกนิ้วนะครับโดยใช้ชุดยกจากซันนะซัน สี่คูณสี่ ครับนะปีกนกซันนะครับแล้วก็มีชุดโช้คอัพเป็น Hotbit เป็น support สำหรับหกนิ้วเลยนะครับ Hotbit สปริงเป็น เค เค วัน ปรับ สปริงเป็น เค เค วัน แล้วก็เป็นโช้คนี่จะเป็นระบบปรับแปดระดับครับมี sub tank นะสามารถปรับนุ่มปรับหนึบปรับอะไรได้แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะใช้สเปคไหนก็ปรับเอาเองนะครับสำหรับโช้คอัพแล้วก็ล้อยางนี่คืออลังการนะครับจุดเด่นเลยฮะล้อยางคันนี้คือน่าจะเป็น ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะที่มีในบ้านเราตอนนี้สำหรับสไตล์อเมริกันแบบนี้นะครับล้อเป็น Hostile ครับเป็นล้อฟอร์ดสั่งผลิตเลยฮะสเปคก็คือขอบ ยี่สิบหกคูณสิบหกนะฮะขอบ ยี่สิบหก กว้าง สิบหก แล้วก็ออฟเซ็ต ร้อยหนึ่งก็คือ ร้อยหนึ่ง นี่มีเครื่องหมายลบนำหน้านะครับลบหนึ่งร้อยหนึ่งครับนะฮะที่เราเคยเห็นกันก็จะเป็นลบสี่สิบสี่ลบเจ็ดสิบหกที่ใส่กันเยอะๆแล้วคันนี้ยังสุดจริงฮะต้องใช้คำว่าโคตรสุดครับ ลบร้อยหนึ่งนะครับลบร้อยหนึ่งแถมนะฮะ ยังรองอะแดปเตอร์อีกหนึ่งนิ้วครับเพราะฉะนั้นคันนี้จะออฟเซ็ตโดยรวมนะจะเป็นลบร้อยยี่สิบหก นะครับเพราะว่าหนึ่งนิ้วเนี่ยคือมันยี่สิบห้ามิลเราแปลงไปแล้วเราก็จะได้ประมาณ ลบร้อยยี่สิบหก ลองอะแดปเตอร์ทำไมนะเพราะว่าเจ้าของอยากจะให้มันล้นมากๆแล้วก็หลบเบรกด้วยฮะคันนี้เบรกโตคันนี้ใส่เบรกหน้าหลังแปลงด้านหลังเป็นคลิปเปอร์เป็นจานเบรกครับนะใช้เป็นดิสเบรกด้านหน้าก็ใส่จานขยายนะครับเป็นยี่ห้อ Mambo เลยหน้าหลังนะครับคันนี้สุดจริงๆครับเราก็ลองอะแดปเตอร์เพื่อให้ก้านนะของแม็กนั้นไม่ติดกับคลิปเปอร์นะครับ ช่วงล่างสุดๆครับยางนะฮะคันนี้เป็น Fury ฮะยางเป็น Fury ยาง ยู เอส เอ สเปคคือ สี่สิบ นะครับยาง สี่สิบ นิ้ว สี่สิบ ความกว้าง สิบห้าจุดห้า ครับ อาร์ ยี่สิบหก สี่สิบ คูณ สิบห้าจุดห้า อาร์ ยี่สิบหก ครับสำหรับยางนะฮะ ต้องเรียกได้ว่าคันนี้เป็นคันแรกฮะตอนนี้ยืนที่หนึ่งสำหรับสาย Truck on Road ของเรานะครับผม แล้วก็มีนะฮะอีกหนึ่งอย่างอีกอีกสามรายการครับที่ใส่เขาเรียกอะไรใส่เข้าไปร่วมด้วยในชุดแต่งนี้นะครับเป็นอุปกรณ์พ่วงเพื่อทำให้หล่อแล้วก็ทำให้ ใช้งานสะดวกนะขึ้นลงง่ายและพวกนี้ก็คือที่ขาดไม่ได้คือหนึ่งคือบันไดไฟฟ้า e-board ครับรถยกหกนิ้วแบบนี้ฮะถ้าไม่มีบันไดไฟฟ้านี่จบครับขึ้นลงทำให้เราขึ้นลงได้ง่ายได้นะครับเป็นบันไดที่ตอนนี้มาตรฐานสุดละในประเทศไทยนะครับสำหรับบันไดไฟฟ้าแล้วก็กระจกข้างครับนะใส่แทบทุกคันเลยถ้าเป็นสายยกสูงเนี่ยอลังการเนี่ยยก สี่ห้า นิ้วเนี่ยใส่ทุกคันเลยครับเป็นกระจก Clear View Tow Mirror ครับจากออสเตรเลียนะครับเป็นหูช้างนะสามารถสามารถสไลด์ได้แล้วก็สามารถปรับได้เหมือนเดิมแล้วมีเขาเรียกว่า มันมีอีกบานหนึ่งที่อยู่ด้านล่างครับเอาไว้กดลงมาเพื่อส่องที่พื้นนะฮะเราไว้ระวังเรื่องล้ออะไรพวกนี้เราเลี้ยวกลัวจะเบียดอะไรเราสามารถใช้กระจกตัวนี้ได้ใช้ดีครับ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายจาก ที ที เอ็น Hyper Sport นะครับตัวนี้เป็นกันชนท้ายแบบ ดีไซน์มาให้ใช้กับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับใส่กับรถธรรมดาก็ได้นะฮะแต่ว่าเอามาใส่กับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็ได้ครับนะฮะตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับผลงานคันนี้ฮะ ครับผมกับสไตล์แบบนี้ฮะอเมริกันจ๋าๆแบบนี้ถ้าอยู่ในบ้านเราแล้วค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกอะไรมีกฎมีระเบียบนะครับสำหรับเรื่องการ ทำให้ล้อล้นล้อยื่นเยอะอะไรขนาดนี้ครับแล้วก็ยกสูงขนาดนี้นะครับผมก็มีข้อแนะนำ หนึ่งเลยคือเรื่องยกสูงเรื่องยกสูงในบ้านเรานะครับก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าต้องมีใบรับรองจากวิศวกรนะครับวิศวกรเขามาตรวจแล้วก็รับรองออกให้เราแล้วเราก็ไปยื่นที่ขนส่งแล้วก็ทำการจดลงไปในเล่มนะครับแต่ส่วนล้อล้นนะฮะล้อล้นอย่างที่เห็นเนี่ยต้องบอกผมบอกไว้แล้วว่าคันนี้นะครับส่วนมากเป็นรถโชว์แล้วก็เป็นรถที่ จอดในตู้กระจกซะมากกว่าครับเจ้าของก็ไม่ได้ใช้งานทั่วไปครับ ก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าใครจะทำแล้วขับทุกวันใช้ชีวิตประจำวันครับ ไม่เหมาะนะฮะไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้น ผ่านด่านโดนแน่นอนครับล้อขนาดนี้ล้นขนาดนี้ครับล้นออกมาเกือบ เกือบหนึ่งไม้บรรทัดนะฮะเพราะฉะนั้นใช้งานไม่ได้แน่นอนครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใช้รถใช้ถนนก็ให้ถูกกฎระเบียบนะฮะส่วนใดที่ทำแล้วดีนะครับไม่ผิดกฎก็ทำไปฮะแต่ส่วนไหนที่ผิดกฎเราก็อย่าไปทำนะครับแต่คันนี้อย่างที่บอกครับโชว์นะสายโชว์ครับก็หลังจากนี้ก็ผมขอฝากร้านนะครับฝากร้านก็คือ Loft Modify ครับผมเต้ Loft Modify คนเดิมนะครับร้าน Loft จะตั้งอยู่ที่ รังสิตคลองหนึ่งนะครับใคร มาไม่ถูกก็ ทัก inbox ในเฟซหรือว่าใน ไลน์ นะฮะ add ไลน์มาเลยแล้วก็เดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ชื่อร้าน Loft Modify นะครับหรือ save เบอร์ก็ได้ นะฮะเดี๋ยวขึ้นมาแล้วก็ทักผมมา ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับกับสไตล์ที่เราทำตอนนี้ออกมาหลายแบบหลายสไตล์ครับไม่ว่าจะสูงไม่ว่าจะเตี้ย นะครับแบบไหน มีแบบไหนนะครับต้องบอกว่ามีแบบไหนแล้วมีอะไรที่เหมือนเราตอนนี้คงไม่มีแล้วครับมันเป็นอะไรที่แบบสุดๆละในบ้านเราสำหรับ Loft Modify อีกหนึ่งผลงานอนาคตเตรียมเจอครับสายโตโยต้านะฮะแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะสายโตโยต้าเตรียมตัวได้เลยครับวันนี้ผมเต้ Loft Modify นะฮะต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม